สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้นะคะก็คือดาวย้ายค่ะนะเออดาวย้ายอีกแล้วนะ <laughs> ดาวพระเกตุย้ายราศี ยี่สิบสาม พฤษภานี้เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะคะจากราศีสิงห์ย้อนกลับไปที่ราศีกรกฎนะคะนะกินระยะเวลาไปจนถึง สิบเก้า กรกฎาคมเลย ต้องบอกเลยในช่วงเวลานี้หลังจากที่ดาวย้ายต้องบอกเลยว่าจะส่งผลในเรื่องของ เขาเรียกว่า พลังบุญกรรมอย่างแน่นอนเออนะ มาดูกันว่าใครจะได้รับแต้มบุญนะสูงขนาดไหนในแต่ละลัคนาราศีคลิปนี้ครบถ้วนทั้ง สิบสอง ราศีเลยนะคะแล้วก็ตอนท้ายคลิปนะจะมาสรุปให้อีกทีหนึ่งว่าลัคนาราศีและวันเกิดที่แต้มบุญสูงที่สุดในช่วงเวลาที่ดาวพระเกตุย้ายจะเป็นลัคนาราศีใดบ้างนะคะเดี๋ยวตอนท้ายฟังสรุปอีกทีแต่ว่าตอนต้นคลิปนี้ฟังละเอียดของแต่ละลัคนาราศีกันก่อนนะเริ่มต้นลัคนาราศีแรกเลยชาวลัคนาราศี กรกฎอืม ดาวพระเกตุย้ายราศี ยี่สิบสาม พฤษภานี้เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกรกฎเพราะฉะนั้นพูดลัคนาราศีแรกเลยคือชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีเนาะกินระยะเวลาไปจนถึง สิบเก้า กรกฎาคมเลยนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎต้องบอกเลยกลับมาพังอาจงำคำโลกอืม แต้มบุญดีแต้มบุญแรงแต้มบุญสูงแต้มบุญเด่นนะนั่นหมายความว่าอำนาจวาสนาบารมีจะมาเต็มหยิบจับทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายนะชีวิตดีชีวิตปังชีวิตเลิศ นะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในรอบด้านนะคะเอ่อหรือมันไปได้เหลือเกินว่าตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินอะไรต่างๆมันเข้าที่เข้าทางไปหมดมันเหมือนแต้มบุญสูงชีวิตดีในช่วงเวลานี้นั่นเองเออ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนนะชาวลัคนาราศีมิถุนณช่วงเวลานี้หลังจากที่ดาวพระเกตุย้ายราศีแล้วต้องบอกเลยโอกาสทางการเงินมาถึงแล้วค่ะเออ ดวงการเงินของคุณจะเปิดนะเปิดรับทรัพย์เปิดรับโชคเปิดรับลาภเออนะ มีโอกาสที่จะมีโอกาสทางการเงินเข้ามาโดยสม่ำเสมอและตลอดเวลาหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าหาเงินเก่งหาเงินง่ายหาเงินได้หาเงินคล่องนะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองอยากได้ทองอยากได้เงินต้องบอกเลยว่าสมหมายสมปองอย่างแน่นอนนะจ๊ะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภชาวลัคนาราศีพฤษภเวลานี้นะหลังจากที่ดาวพระเกตุย้ายราศีแล้วต้องบอกเลยนะมีโอกาสที่จะมี connection ดีๆที่จะช่วยเกื้อหนุนนะหรือสนับสนุนนะช่วยเหลือเกื้อกูลทำให้ชีวิตของคุณเจริญก้าวหน้าเติบโตมั่นคงมั่งคั่งมากกว่าเดิมจ้ะอืม ในช่วงนี้ความสัมพันธ์จะดีกัลยาณมิตรจะมีมากนะคะหรือช่วยเหลือส่งเสริมเกื้อกูลคุณให้ปังปุริเย่เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีเมษนะชาวลัคนาราศีเมษต้องบอกเลยช่วงเวลานี้มีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้นในดวงชะตาชีวิตแล้วนะนั่นหมายความว่าในช่วงเวลานี้นะคะมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณน่าจะมีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตนะคะแต้มบุญของคุณจะทำให้คุณมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือทำดีจะมีคนเห็นทำดีจะได้ดีทำดีผู้หลักผู้ใหญ่จะรับรู้ทำให้คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตมีโอกาสมีอสังหาริมทรัพย์เป็นของตัวเองด้วยนะบ้านที่ดินทรัพย์สินยานพาหนะมีโอกาสที่จะมีเป็นของตัวเองด้วยจ้า ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีมีนนะขอแสดงความยินดีด้วยเลยชาวลัคนาราศีมีนหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะอาจจะเป็นไปได้เหลือเกินว่าอาจจะทำอะไรมีติดขัดมีปัญหาอุปสรรคช่วงนี้หลังจากที่ดาวพระเกตุย้ายแล้วต้องบอกเลยถึงทีของคุณแล้วถึงเวลาของคุณแล้วที่คุณจะได้แจ้งเกิดนะเออ ดวงชะตาจะโดดเด่นเป็นสง่ามีสง่าราศีมีออร่าราศีจับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้แจ้งเกิดได้งานใหม่ได้โอกาสใหม่ๆนะมีสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณจะได้รับความรักจากผู้คนนั่นหมายความว่าอาจจะได้งานมีโอกาสที่จะได้แจ้งเกิดมีชื่อเสียงโด่งดังนะหรือความรักก็มีโอกาสสุขสมหวังดังใจปรารถนาด้วยนั่นเอง ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกุมนะชาวลัคนาราศีกุมนะช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าโดดเด่นอยู่นะคะช่วงเวลานี้นะเป็นไปได้เหลือเกินว่าขอให้คิดดีพูดดีทำดีต่อไปความดีจะปกป้องคุณจากภัยอันตรายต่างๆแต่ถ้าเกิดว่าพูดไม่ดีสื่อสารไม่ดีต้องบอกเลยนาทีนี้ต้องระมัดระวังเพราะมันอาจจะไปเสริมพลังให้กับศัตรูคู่แข่งของคุณได้มีสิ่งดีๆเข้ามาได้อย่างง่ายดายเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ต้องคิดดีพูดดีทำดีเนาะเพื่อเพิ่มพลังให้กับดวงชะตาชีวิตของคุณหากคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีต้องบอกเลยว่ามันอาจจะไปเสริมแรงนะในแง่บวกให้กับศัตรูคู่แข่งของคุณได้มีความโดดเด่นกว่าคุณนั่นเองเนาะ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีมังกรชาวลัคนาราศีมังกรขอแสดงความยินดีด้วยหากช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะมีความผิดหวังนะหรือเสียใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะแต่ต้องบอกเลยนาทีนี้นาทีสำคัญของชีวิตมีโอกาสที่คุณจะสุขสมหวังมีโอกาสหาก เพิ่งจบความสัมพันธ์กับใครไปขอแสดงความยินดีด้วยเพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคู่ที่ดีเจอคู่ที่ฟ้าส่งมาให้เจอคู่บุญคู่บารมีในช่วงเวลานี้นั่นเองโอ้นะ ความสัมพันธ์ของคุณจะโดดเด่นนะมีโอกาสที่จะมีความรักที่ดีมีความรักที่สุขมีความรักที่สมหวังในช่วงเวลานี้นั่นเองเออ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีธนูชาวลัคนาราศีธนูต้องบอกเลยช่วงเวลาที่ผ่านมาเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตมากๆนะคะนะคะหรืออาจจะเป็นไปได้หรือว่าอาจจะเป็นนาทีทองของชีวิตคุณอาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามามากมายในช่วงเวลานี้สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพนะมีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายหรืออยู่ๆก็ไม่สบายจากการหักโหมหนักนะในช่วงที่ผ่านมารวมไปถึงบางคนคุณอาจจะปังกว่าเดิมในลักษณะที่อาจจะปังระดับโลกปังระดับประเทศนะหรือปังในโลกออนไลน์ก็แล้วแต่นั่นหมายความว่าหากคุณทำงานเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศคุณอาจจะโด่งดังมากไปกว่านั้นนะหรือถ้าเกิดว่าทำงานออนไลน์คุณอาจจะดังมากๆในออนไลน์หรือใครยังไม่คิดจะทำออนไลน์ถ้าทำออนไลน์ช่วงนี้อาจจะโด่งดังก็ได้นะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จไกลๆนะคะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าอาจจะมีโอกาสที่จะมีใครใครคิดเนาะที่อยากจะทำงานต่างประเทศคุณอาจจะได้ทำงานต่างประเทศในช่วงเวลานี้เป็นไปได้เหมือนกันนะคะเออ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกชาวลัคนาราศีพิจิกต้องบอกเลยขอแสดงความยินดีด้วยนะคุณงามความดีที่คุณสร้างมาจะส่งผลการงานที่คุณขยันทำมาหากินขยันทำหน้าที่ของคุณในช่วงเวลาที่ผ่านมาบัดนี้ถึงเวลาแล้วนะคะที่คุณจะได้รับผล ที่ดีของการกระทำของคุณนั่นหมายความว่ามีโอกาสเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือทำดีมีคนเห็นผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูอุปถัมภ์ความช่วยเหลือมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังมีโอกาสที่จะปังมีโอกาสที่จะดังมีโอกาสที่จะเด่นนั่นเองเออ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีตุลชาวลัคนาราศีตุลต้องบอกเลยเป็นคนมีความโชคดีอยู่แล้วมีโชคมีลาภมีความสำเร็จนะ เป็นเป็นที่เป็นที่ดวงชะตาที่ดีอยู่แล้วในช่วงเวลาที่ผ่านมาช่วงนี้ดาว ดาวพระเกตุย้ายนะก็ต้องบอกเลยว่าจะโด่งดังโดดเด่นในเรื่องของการงานเพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่าความดีงามของคุณโชคลาภของคุณยังคอนติเนียต่อเนื่องมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จมีความมั่นคงมีความมั่งคั่งในดวงชะตาชีวิตนั่นเองเออ ต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีกันชาวลัคนาราศีกันณเวลานี้ต้องบอกเลยเป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณจะมีโชคมีลาภก่อนหน้านี้อาจจะเกิดความเสียหายอะไรต่างๆมีปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆเกิดขึ้นในชีวิตช่างมันเถอะเนาะเพราะว่าตอนนี้ดวงชะตาของคุณเปิดแล้วมีโอกาสมีโชคมีลาภมีความโชคดีมีความสำเร็จเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตโชคลาภลาภลอยลาภที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้นะโชคลาภทางการงานโชคลาภทางการเงินรวมไปถึงโชคลาภทางความรักอาจจะมีเสน่ห์ยิ่งนักในช่วงเวลานี้ทำให้คุณจะมีโชคดีจะมีโชคลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแบบทวีคูณเออนะ สุดท้ายค่ะชาวลัคนาราศีตุลต้องบอกเลยชาวลัคนาราศีตุลช่วงเวลานี้นะคะเป็นช่วงเวลาอ๋อลัคนาราศีสิงห์ขออภัยค่ะนะชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะช่วงเวลานี้เนี่ยก่อนหน้านี้ต้องบอกเลยชาวลัคนาราศีสิงห์มีอำนาจวาสนาบารมีค่อนข้างดีช่วงนี้ขอให้คิดดีพูดดีทำดีต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นและดวงชะตาของคุณจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะแต่ช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยนะจริงๆแล้วเป็นคนโชคดีไม่ต้องเจอความเสียหายอะไรแต่จะเกิดความเสียหายจากความประพฤติและความประมาทของตัวเองเพราะฉะนั้นระวังความประพฤติความประมาทของตัวเองแล้วชีวิตของคุณจะเจริญก้าวหน้าเติบโตรุ่งเรืองในช่วงเวลานี้นั่นเองเออ จบครบถ้วนไปทั้งสิบสองราศีนะคลิปนี้จะเป็นในเรื่องของการสรุปนะคะว่าลัคนาราศีใดนะคะแล้วก็วันเกิดใดที่ดวงชะตาโดดเด่นมากที่สุดในช่วงเวลาที่ดาวพระเกตุย้ายราศีนั่นเองเดี๋ยวไปฟังคำนายกันเลยค่ะ ดาวพระเกตุย้ายราศี ยี่สิบสาม พฤษภานี้จุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ใครเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ต้องบอกเลยว่าชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปดวงจะยิ่งใหญ่ดวงจะร่ำรวยดวงจะรุ่งเรืองเออนะ Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ดาวพระเกตุย้ายราศี ยี่สิบสาม พฤษภานี้เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกรกฎกินระยะเวลาไปจนถึง สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องบอกเลยว่าเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตครั้งยิ่งใหญ่โอ้ ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปจะยิ่งใหญ่จะรุ่งเรืองจะร่ำรวยเออนะ แต้มบุญสูงแต้มบุญแรงแต้มบุญดีนาทีนี้นาทีทองของชีวิตนะผลบุญจะทันตาผลบุญจะส่งผลทำให้คุณจะหยิบจะจับจะทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จสมหวังดังใจปรารถนาทุกประการการงานจะมั่นคงการเงินจะมั่งคั่งนะความรักจะ เขาเรียกว่าสุขสมหวังดังใจปรารถนาทุกประการนั่นเองเออนะ คือหางานอยู่ได้งานที่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตมากกว่าเดิมทำงานอยู่มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตก้าวหน้าทำดีมีคนเห็นผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความรู้ความสามารถศักยภาพนะสนับสนุน support ผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จหรือเจริญก้าวหน้าเติบโตรุ่งเรืองในสายงานของคุณหากเป็นในเรื่องของการเงินต้องบอกเลยเงินจะหลั่งไหลไหลมาเทมามีโอกาสทางการเงินเข้ามารัวๆได้รับทรัพย์รัวๆมีโอกาสทางการเงินเข้ามาแบบเงินไหลกองทองไหลมาเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาเงินไหลเข้าทุกช่องทางไม่ขาดสายความรักจะสดใสมีโอกาสว่าจะสมหวังดังใจปรารถนานั่นเองเออ โดยเฉพาะหากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่แล้วเกิดในลัคนาราศีและวันเกิดดังต่อไปนี้ต้องบอกเลยว่าแต้มบุญคูณสิบเออนะ ได้แก่คนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎ มิถุน มีน มังกร พิจิก แล้วก็กันค่ะและคนที่เกิดในวันจันทร์ พุธ พฤหัสบดี แล้วก็ศุกร์นั่นเองเออ หกลัคนาราศีและสี่วันเกิดตามที่กล่าวไว้ข้างต้นต้องบอกเลยหากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้นะหรือตั้งใจดูคลิปนี้แล้วอยู่ในลัคนาราศีและวันเกิดตามที่กล่าวไปนะต้องบอกเลยเป็นช่วงนาทีทองของชีวิตของคุณที่เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญหรือครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตที่จะทำให้ชีวิตของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปคุณอาจจะมีโชคลาภลาภลอยลาภที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้มีโอกาสดีๆโอกาสใหญ่ๆโอกาสสำคัญที่จะทำให้ชีวิตของคุณพลิกผันไปสู่จุดที่ปังปุริเยวตานาเบะไอโกะเลยทีเดียวเออนะ ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องการเรียนเรื่องความรักจะมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตแบบทันตาเห็นนั่นเองเออ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ส่งพลังนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย